สวัสดีค่ะทุกคนก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะ การพยากรณ์การหมอโบขออนุญาตนะคะ แปะคลิปนี้ประชาสัมพันธ์สั้นๆนะคะ กับคอร์สไพ่ยิปซีรุ่นที่ สิบ นะคะ Master Universe Tarot นะคะ กับการพยากรณ์แบบมืออาชีพนะคะสำหรับรุ่นที่ สิบ นี้นะคะ ก็มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ยังสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดนะคะ ทักแอดไลน์นะคะ มาที่แอดมินได้นะคะ ที่ไลน์เท่านั้นนะคะ เพราะว่า ที่ ที่แฟนเพจ message มันเต็มนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มีสมาชิกครึ่งห้องแล้วนะคะ เราจะสมัครกัน เราก็ยังเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ หรือว่าถ้าเต็มแล้วก็คือแบบ ปิดทันทีนะคะ แต่ถ้าใครไม่ทันนะคะ ก็ลงชื่อรอรุ่นต่อไปนะคะ เพราะว่าหมอโบปีนี้น่าจะได้สอนแค่สองครั้ง ไม่เกินสามครั้งเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้สอนไม่ได้สอนตลอดนะคะ ปีละสองครั้ง อืม ปีนี้สองน่าจะไม่เกินสามนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันสิคะว่าเรียนเรียนแล้วจะได้อะไรนะคะสำหรับคอร์สนี้ จะเรียนกันพิเศษสุดๆ ก็คือว่า สาม วันนะคะ วันที่สี่ก็จะเป็น follow up นะคะ เราจะเรียนกันวันที่ ยี่สิบสอง ไม่ใช่สี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ยังไงสอบถามรายละเอียดเข้ามานะคะ คุณจะได้อะไรบ้างนะคะ ในคอร์สนี้อ่าคุณก็จะได้นะคะสร้อยหินมาก่อนใครเลยสร้อยหินลาพิสลาชูรี่นะคะ ซึ่งเป็นหินแท้นะคะ หินแห่งดวงตาที่สาม สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณยังจะได้ไพ่นะคะ ทารอตนะคะ ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับเนาะ แล้วได้เอกสารนะคะในการเรียนนะคะ ประกอบไปด้วย แล้วก็ยังมีพิเศษนะคะ พอดีว่าหมอโบกลับมาบ้านก็เลยเพิ่งไปค้นเจอสต็อกนะคะ ได้เสื้อยิปซีด้วยนะคะ สามารถที่จะเลือก ถ้าคุณจะเลือกไซส์ได้ก็คือแบบว่ามาก่อนได้ก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าเหลือจำนวนจำกัดเช่นกันนะคะ แล้วก็ สมัครแล้วนะคะ เราก็ยังจะให้คลิปคุณนะคะ ไปเตรียมตัว หมอโบจะบอกว่าหมอโบสอนตั้งแต่พื้นฐานนะคะ ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยคุณจะต้องมีพื้นฐานอะไรมานะคะ สอนให้ตั้งแต่เป็น new beginning ไปเลยนะคะ จนถึง master ไปเลยนะคะ ดังนั้นก็เลยเราก็เลยต้องเรียนนานนะคะ สามถึงสี่ วันนะคะ ดังนั้นขอคนที่ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับการเรียน เพราะว่าเนื้อหาเยอะมากๆนะคะทำไมถึงเนื้อหาเยอะขนาดนี้ ก็คือเรียนแล้วก็ฝึกนะคะ เวิร์กช็อปไปด้วยทำให้คุณเป็นไปเลยนะคะ แล้วก็มีคลิปเตรียมให้นะคะ ไปเตรียมตัวฟังชิวๆไปนะคะ เกือบหนึ่งเดือน แล้วก็หลังจากที่เรียนจบก็มีคลิปให้นะคะ ไปทวนนะคะ ตลอดระยะเวลาการเรียนเลยทีเดียว ดังนั้นเรียนให้แบบถึงสุดๆนะคะ แล้วก็ได้ใบประกาศนียบัตรจากหมอโบด้วยนะคะ เพื่อเป็นการการันตีว่าคุณได้อยู่ในคอร์สนี้นะคะ เอาละค่ะ สัน ในในหลักสูตรมันจะเนื้อหาเยอะมากๆนะคะ งั้นก็ฝากไว้ อ่ะ เอาชิวๆแล้วกัน มีอะไรบ้าง การดูดวงทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็เทคนิคการอ่านไพ่เล่าเรื่อง เทคนิคการ อ่า connect กับ spiritual ของคุณ เทคนิคการทำยังไงให้ดูดวงแม่น เทคนิคการหาคำตอบของทุกอย่าง วันเดือนปี สถานที่ทิศมงคล จักระทั้งเจ็ดนะคะ เออนำมาสามารถ adapt ใช้ได้กับไพ่ยิปซีด้วยนะคะ แล้วก็การ healing นะคะ สายจิตวิญญาณจริงๆนะคะ สอนพื้นฐานจักระให้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงสัญลักษณ์ขององค์เทพนะคะ ตัวเลขนะคะ ดวงดาว การหาชื่อประเทศ การหาทิศต่างๆ อ่านให้เข้าใจเลยนะคะ คือเรียนแล้วสามารถรู้ได้เยอะ แล้วก็นำไปปฏิบัติจริงนะคะ ให้แบบไม่มีไม่มีเก๊ก ไม่มีกั๊กนะคะ Exclusive อยู่ในนี้แล้วนะคะ เพิ่มเติมมาจากรุ่นก่อนๆก็คือแบบสัญลักษณ์จะเยอะ แล้วก็การนำเอาสัญลักษณ์ไปใช้นะคะอืมแล้วก็ใครนะคะที่ยังสนใจอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามานะคะ ได้ที่แอดมิน แล้วก็ ถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ แล้วที่สำคัญเนาะ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนี้มีส่วนลดพิเศษนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับพื้นที่นี้นะคะ เลิฟๆค่ะ โอเคค่ะ เหลือแค่ไม่กี่ที่นั่งเนาะ มาค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์นะคะ มาดูว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนเมษายนคืออะไรนะคะ Happy New Year ไทยนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ อ่า มาเริ่มกันเลยสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็น พลังงานใหม่ๆเนาะ มาดูว่าสิ่งใดจะเกิดกับเกิดกับคุณนะคะ มีเรื่องราวที่ดีๆอะไร ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ มา Strength ขึ้นมาเลย อืม The Love The Lover The Moon Prince of Pentacles นะคะ Queen of Wands Ace of Wands สี สีเยอะมากนะคะ เอ่อ นี่อย่างเนี้ย เขาคืออะไร เขาคืออะไร V ก็คือไฟ ห้าเหรียญนะคะ Star Judgment Awakening The Empress Yeah ขอเสริมสามใบนะคะ วันเสาร์เป็นคนที่น่ารักจริงใจนะคะ friendly เพื่อนเยอะ เป็นคนที่ถึงไหนถึงกันน่ะนะคะ สำหรับเพื่อนนะคะ เต็มที่ เกี่ยวอะไรกัน <laughs> เกี่ยวอะไรกัน วันเสาร์ เอาดาบมาอย่างเงี้ย Ten of Swords Ten of Swords Six of Swords นะคะ Five of Cups สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบ คนที่เกิดวันเสาร์ Transformation ขึ้นมานะคะ ไกด์ไลน์จากนางฟ้านะคะ Overload Embarking Choice สีสวยมากเลย ใครที่ชอบสะสมไพ่คงจะรู้ว่า เออ เวลาไพ่มันมีสีสันเยอะๆเราแบบ มัน มันมีความแบบ <laughs> มันมีความสุขเนาะ คุณว่าไหม โอเคค่ะ ชาววันเสาร์เหนื่อยอะไรมานะคะ คุณกำลังเผชิญนะคะ ด้วยความแบบ คนวันเสาร์เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ เออ แล้วเป็นคนที่จริงจังกับการทำอะไรด้วย ตอนนี้คุณกำลังเผชิญอยู่กับความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ กับทางเลือกที่กำลังเข้ามานะ ตอนนี้อยากจะมีความรู้สึกงงงงวยงวย <laughs> สับสนนะคะ สับสนนะคะ บางทีรู้สึกว่าเป็นมืดๆนะคะ เออ กับความมืดแปดด้าน ก็ไม่ถึงแปดด้านนะคะ สับสนกับความคิดของตัวเอง อย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนคุณเริ่มอะไรบางอย่างมาด้วย passion ด้วยแรงบันดาลใจของคุณ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณโฟกัสที่การงาน งานเยอะอะไรอย่างเงี้ย ทำงานหนักนะคะ บางคนก็ทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยเมษาก็จะมีงานใหม่เข้ามา ก็จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาอีกเช่นกันนะคะ อืม แต่ตอนนี้หมอหมอโบไม่รู้คุณเป็นไรอ่ะ ทำไมจิตใจเรามันเป็นแบบ เอ่อ สับสนน่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ หก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เดือนเมษาเนาะ อืม สิ่งจริงนั้นคืออะไร งานค่ะ เกี่ยวกับงานนะคะ เกี่ยวกับงาน แต่ผลลัพธ์ดีอยู่ค่ะ Ten of Swords บางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเปล่าเนี่ย บางคนมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ อืม ตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อย นะคะ คุณต้องใช้สติปัญญาใช้ความรู้ความสามารถของคุณเป็นพิเศษมากๆช่วงนี้นะคะ อืม นะ เข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งและก็แข็งแกร่งนะคะ เอาละค่ะ เดือนนี้ เดือนนี้นะคะ เอางานก่อน คนที่รอคอยงานนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามืดมนสับสนนะคะ ว่างงาน มีโอกาสได้งานนะคะ มีโอกาสได้งาน มีมาให้เลือกมากกว่าหนึ่งค่ะ เออ มีมาให้เลือกมากกว่าหนึ่ง คุณจะต้องเลือกเอาแล้วแหละนะคะ คุณจะต้องเลือกเอาว่า คุณจะเลือกอะไรนะคะ บางคนก็ยังไม่อยากจะเริ่มต้นตอนนี้ มีเข้ามาแล้วแต่ไม่เลือกก็มีนะคะ กำลังจะไปแบบตกลงไปประชุมไปทำข้อสัญญาข้อตกลงอะไรเกี่ยวกับเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เดือนเมษามีโอกาสได้งานค่ะ ทีนี้งานประจำล่ะ งานประจำนี้เหนื่อยเนาะ นะคะ เหนื่อยทำงานเยอะนะคะ แล้วก็เหนื่อยทางความคิดด้วยนะคะ ทำหลายอย่าง คนที่ทำงานประจำนะคะ กำลังจะมีงานใหม่งอกขึ้นมาเงยขึ้นมานะคะ อ่ะ you on the right path อ่ะ บางคนก็อาจจะได้รับนะคะ เงินเดือนเพิ่ม หรือ เพิ่มตำแหน่งก็ได้ เพิ่มเงินเดือน เพิ่มศักยภาพ บางคนไปศึกษาต่อไปเรียนต่อนะคะ งานประจำมีโอกาสได้เรียนรู้เพิ่มเติมเงี้ย เสริมนะคะ มันสร้างความมั่นคงให้คุณได้เห็นไหม งานประจำของคุณมั่นคง มั่นคงค่ะ มั่นคงแล้วก็เพิ่ม เพิ่มพูนไปมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น ความมั่นคงการเงินที่เพิ่มมากขึ้น บางคนอยากได้รถอยากได้บ้านนะคะ งานประจำอะไรอย่างเงี้ย รอคำตอบนะคะ จากงานประจำ มันทำให้เรา พัฒนาชีวิต มันทำให้เราสร้างความมั่นคงในชีวิตได้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว บางคนทำหลากหลายนะคะ ทำหลายอย่างเลยทีเดียว กำลังจะราบรื่น เรียบร้อยราบรื่นนะคะ รุ่งเรืองด้วยมาเร็วมาก การขยับขยาย หรือเปิดสาขาที่สอง อะไรอย่างเงี้ย การเพิ่มพูนนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดี หนึ่งเหรียญ ประสบความสำเร็จเงินปังเงินมารัวๆนะคะ แถม เงินปังเงินมารัวๆไม่พอ คุณกำลังจะได้แบบลูกค้า คุณกำลังจะได้แบบ โปรเจกต์ชิ้นใหญ่ๆ หรือก็จะมีแบบคนมาติดต่อ หรือว่า คุณ คุณจะ มีสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันน่ะนะคะ ทำให้เงินเข้านะคะ ถือว่าโชคดีมากนะ ปังมากค่ะ ถึงไหนแล้ว <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าไง เดี๋ยวนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังคอนเน็กอะไรกับคุณหรือจะบอกอะไรคุณนะคะ หนึ่งสามมันก็เป็นพลังงานของ หมอโบไม่รู้ว่าคุณรออะไรนะคะ แต่พันธนาการอะสมมติว่าคุณเหนื่อยคุณก็จะหายเหนื่อยแหละนะคะ หรือว่าการรอคอยคำตอบที่ชัดเจนก็จะได้คำตอบ หรือรวมไปถึงการการรอผลลัพธ์อะไรบางอย่างคุณได้ผลลัพธ์แน่นอนนะคะ ในเดือนเมษายนเนาะ เอาละค่ะ ผลลัพธ์นั้นมาเหรอ วันศุกร์นะคะ วันที่ได้ข่าวอะ วันที่ได้ข่าวน่าจะเป็นวันศุกร์ โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณได้พระ พระนารายณ์หรือว่าพระวิษณุนั่นเอง นะคะ สาธุ พระนารายณ์ พระวิษณุนะคะ เนาะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ สภาพ มันเป็นช่วงของชีวิตของคุณนะคะ แต่ละเหตุการณ์ของช่วงชีวิตนะคะ อ่า อย่างเช่นน้องๆนักศึกษานะคะ ก็สามารถสิ้นสุดสภาพการเป็นนักศึกษา หรือว่าสำเร็จการศึกษานะคะ การงานนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างที่บอกไป แล้วก็ ถ้าใครที่เกี่ยวข้องกับงานสิ่งเสี่ยงนะคะ อย่างเช่นเกี่ยวกับการเกิดการแก่เจ็บตายทหารตำรวจประกันภัย ประกันสังคม แพทย์พยาบาล ยารักษาโรคเครื่องมือช่วงนี้จะโดดเด่นมากๆนะคะ อืม ปังอะ ถ้านอกเหนือจากนี้ล่ะหมอโบ นอกเหนือจากนี้มีการเปลี่ยนในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ เงินเพิ่มความมั่นคงเพิ่มนะคะ การเงินนะคะ ได้ทรัพย์สินเงินทองจากการ เสี่ยงด้วยเหรอ จากการเสี่ยง อาจจะมี บางอย่างนะคะ ที่ฟลุกๆขึ้นมาก็ได้นะ อืม ความรักล่ะ ความรัก ความรัก ขอดูความรักหน่อยนะ ได้เดินทางหรือเปล่าเดือนนี้ ถ้าเดินทางนะคะ เดินทางก็ ปลอดภัยนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล ถ้าได้เดินทางก็ปลอดภัย นะคะ สุขภาพต้องระวังความเครียดความคิดนะคะ ระวังจะเป็นโรคประสาทหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับความซึมเศร้า นะคะ อืม แต่ถ้าคุณเป็นโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะบรรเทาเบาบางขึ้นนะคะ อืม บอกว่าปลอดภัยแต่ก็การเดินทางก็อย่าประมาท ทุกๆชีวิตของเราทุกวินาทีอ่ะ ก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า อย่าประมาทนะคะ ทุกคนนั่นแหละ อืม ความรักสายโสดล่ะ หมอบอกว่าชาววันเสาร์อ่ะ คุณโฟกัสไปที่ ชีวิตของตัวเองมากกว่าการแสวงหาความรักหรือเปล่า <laughs> ช่วงนี้ สายโสดมีคนเข้ามาแต่เรายังไม่พร้อมนะ The Lover มีคนเข้ามาอยู่ค่ะ มีคนเข้ามานะคะ ในเดือนนี้นะคะ ดูสิ มีคนเข้ามาอาจจะมาจากทางไกลนะคะ หรือว่าจากการเดินทางก็ได้คนใหม่ๆนะคะ คนใหม่ๆค่ะ มาจากการเดินทาง คนใหม่ๆมาจากการเดินทางหรือว่าการ ได้เจอกันอย่างเงี้ยจาก ที่ที่แบบว่าใหม่ๆสถานที่ที่ใหม่ๆชาวธาตุดินนะคะถ้าคุณเจอ สำหรับคนที่มีคู่นะคะคนที่มีคู่เป็นไง นะคะเคลียร์ปัญหาในเรื่องของส่วนตัวนะคะคนที่มีคู่ก็เป็นใช้เวลาไปนะคะใช้เวลาไป รู้สึกว่ามีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายร่วมกันนะคะเอออาจจะต้องช่วยกันนะคะแก้ไขปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แนวขับใช้ช่วงเวลานี้นะคะอยู่กับคู่ดูแลกันและกัน มี The Moon ขึ้นมาบางทีเราอาจจะสับสนเราก็ต้องเปิดใจคุยกันนะคะ ในเรื่องของความรัก อ่าคนที่ไม่ชัดเจนเคลียร์ไหม เหนื่อยนะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันเหนื่อยอ่ะมันแบกทุกสิ่งทุกอย่างมานานนานมากนะคะ on on off off มานานมาก นะคะ บางครั้งก็รู้สึกว่าจะต้องจัดการสักทีนะคะนิ่งนิ่งการนิ่งคือการจัดการแต่ก็ไม่เสร็จสิ้นอย่างเงี้ย นะคะแต่ ถ้าคุณ take action นะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็สิ้นสุดได้นะคะในเดือนนี้ นะคะส่วนคำแนะนำของคุณนะคะมันเป็น คุณอาจจะโดนใครทำอะไรลับหลังคุณนะคะอย่างเช่น ถูกแทงข้างหลังนะคะ ถูกแทงข้างหลังหรืออะไรก็ตามที่มันเป็น พลังงาน toxic นะคะสุขภาพไม่ดีหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นจะต้องพยายามอยู่ในขอบเขตนะคะแต่หมอบอกว่าถ้าคุณเจออะไรมาคุณเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะ move on จากอดีตนะคะจงใส่พลังในเรื่องของความหวังทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้มีภาระมีหน้าที่หมดทุกคนมีประโยชน์กับโลกใบนี้หมดนะคะดังนั้นจงสร้างความหวังให้ตัวเองแค่เราเรียนรู้ที่จะสร้างความหวังก้าวก้าวแรกของบันได เราความหวังเราศรัทธาในตัวเองเรายังไม่เห็นก้าวสุดท้ายของบันไดหรอกนะคะเราต้องก้าวก้าวแรกก่อนขึ้นไปก่อนนะคะสู้ๆนะ อ่ะมาดูว่านางฟ้า Angel ของคุณกำลังสื่ออะไรถึงคุณนะคะ Overload เนี่ยมันเหนื่อยมากนะ Overload เนี่ย Chariot ภาระความรับผิดชอบหน้าที่ต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์บางทีไม่เป็นตัวของตัวเองช่วงนี้มันเบื่อเนาะ ช่วงนี้มันเบื่อมันหน่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาละค่ะอย่างน้อยคุณก็มีหกถ้วยนะคะพยายามหาอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำในอดีตนะคะความทรงจำดีๆ memory ดีๆหรือว่าคิด positive เข้าไว้นะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะคะการแก้ไขปัญหานะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นการแก้ไขปัญหานะคะก็ต้องวางแผนด้วยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะแล้วก็ใช้เซนส์ของตัวเองนำพาไป คุณกำลังจะเลือกบางอย่าง บางคนอาจจะต้องตัดสินใจเลือกในเรื่องของความรัก นะคะ คนสองคนทางสองทางงานสองงาน อืม ซึ่งสิ่งสิ่งนี้คุณ คุณ คุณกอดมันไว้นานแล้วนะคะ อืม คุณกอดมันไว้นานแล้ว คุณ อ่า อาจจะต้องจัดการกับสิ่งสิ่งนี้นะคะ Ace of Cups เข้ามานะคะ อ่า ทางเลือกที่ดีนะคะ มีทางเลือกที่ดีเข้ามา ถ้าคุณยังไม่ได้เลือก แสดงว่าภายในเมษาจะมีทางเลือกที่ดีเข้ามา มีคนที่ดีเข้ามามอบรักค่ะ อืม เอาล่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ขอคำแนะนำนะคะ จาก สปิริต ของคุณ เอาพระพิฆเนศก่อน วันที่ดีที่สุดของคุณนะคะ เอ่อ วันพฤหัส นะคะ วันพฤหัส แล้วก็วันจันทร์ วัน เสาร์นะคะ พฤหัสจันทร์เสาร์ นะคะ วันที่ดี วันที่มงคลของคุณนะคะ เลขมงคลเหรอ เลขมงคล เลขสาม เอ่อ เลขสาม เลขสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> ตาลาย เลขสาม ไม่ใช่เลขสาม โทษที มีเลขสี่นะคะ มีเลขสี่ แล้วก็มีเลขหก นะคะ เลขสี่ เลขหก แล้วก็เลขแปดนะคะ เลขสี่ เลขหก เลขแปด มีเลขสองด้วย อุ้ย หลายเลขแท้ นะคะ อ่ะ แล้วก็นี่เลยพระนารายณ์นะคะ ถ้าคุณจะไปไหว้พระหรือว่า ไปมูเตลูนะคะ ขอพรก็จะมี อ่า พระนารายณ์ พระแม่ลักษมีนะคะ แล้วก็ อ่า พระนารายณ์ พระวิษณุเดียวกันเนาะ พระนารายณ์ พระแม่รัศมี แล้วก็ พระกฤษณะ พระกฤษณะ พระศิวะนาฏราช ปางนาฏราชนะคะ เออ เยอะมาก เดือนนี้เยอะมาก คุณอาจจะเดินทาง สายมูเตลูก็ได้นะคะ อืม พระนาง พระนางสตรีก็ได้ อ่า โอเค ทิศมงคลใช่ไหม ทิศมงคลหลายทิศมากอะ <laughs> เอาเป็นว่าเลือกสักทิศนะคะ ทิศมงคลก็จะมีทิศตะวันออกนะคะ มีทิศตะวันออก ทิศ ใต้ ทิศเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ อืม ทิศมงคลในเดือนนี้นะคะ ละเอียดยิบเนาะ Nature อ่า พาตัวเองไป healing กับธรรมชาตินะคะ แล้วก็พาตัวเองเนี่ย ทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่มันสร้างสรรค์นะคะ กับ เตรียมพลังในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ New Beginning ได้เข้ามาถึงชีวิตของคุณแล้ว นะคะ คำแนะนำจากสปิริตถึงครูหรือครูบาอาจารย์ถึงคนที่เข้ามาดู สำหรับชาววันเสาร์ พักผ่อนเนาะ เหนื่อยก็พักนะคะ คุณเหนื่อยอะ่ะ อ๋อรู้สึกพลังงานความเหนื่อยมันเยอะมาก <laughs> ความเหนื่อย เหนื่อยกับ toxic ด้วย แล้วก็เหนื่อยกับ ที่ใครทำอะไรลับหลังคุณอะไรไปอย่างเงี้ย อืม เหนื่อยภาระด้วยนะคะ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับ เอ่อ อ่ะ บาง บาง บางคน คน คุณอาจจะทำอะไรที่อยู่เบื้องหลังก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแค่ toxic คุณอาจจะทำอะไรที่เบื้องหลังแล้วคุณก็เหนื่อยนะคะ กับการสร้างเบื้องหน้าให้สำเร็จอย่างเงี้ย เออ นะคะ ดังนั้นก็คือ healing ตัวเองพักผ่อนซะนะ เนี่ย บางทีทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ดั่งใจนึก ทำด้วยความถูกต้อง ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจตัวเองนะคะ มันก็เลยกลายเป็นเราไม่มีความสุขนะคะ พยายามลดลดความทิฐิอีโก้นะคะ อย่ามีปัญหากับใคร อาจจะมีคนไม่ชอบคุณลับหลังมีแน่นอน แต่ปล่อยเขาไปค่ะ เขาทำอะไรเราไม่ได้ ใครทำอะไรกับเรามันเป็นกรรมของเขาเนาะ เราโต้ตอบมันก็เป็นกรรมของเราทันที ปล่อยเขาไปนะคะ ชิลๆ <laughs> โอเคค่ะ ก็เป็นเดือนที่ดีของคุณมากๆ ในเรื่องของดวงดี ขอให้ทุกคนโชคดีนะ วันเสาร์ที่น่ารักนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้หมอโบด้วยนะ เลิฟๆค่ะ